สวัสดีครับเอื้อ แอล อาร์ พ่อใหญ่แม่ป่าพ่อลุงน้องนุ่งและชาวครีเอเตอร์ทุกคนครับ วันนี้บ่าวสอนจะพามาชมสวนครับสวนลูกสำรองนะครับ หรือว่า บักจองนะครับ สวนตั้งอยู่บ้านหนองบัว ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลนะครับ นี่คือสวนของบ่าวสอนเองนะครับ นี่ครับ ดอกลูกสำรองครับ เห็นไหมครับ จะแนมอย่างอยู่ครับ นี่คือต้นบักจองครับ หรือว่าลูกสำรองครับ นี่นะครับ ใบมันครับ ใบลูกสำรองนะครับ มีประมาณ สามสี่ร้อยต้นอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปลูกได้ประมาณ สี่ห้าปีแล้วครับต้นนี้ครับ ต้นใหญ่นี่ก็จะมาจะประมาณหกเจ็ดปีนะครับ กำลังดอกครับ นี่นะครับ ใส่ระบบสปริงเกอร์ด้วยครับ กดครับ มีลายเติม ปลูกซับใส่สวนมะม่วงหิมพานต์นะครับ กำลังดอกนะครับ ปีนี้ บักจองนะครับ ปลูกซับกับมะม่วงหิมพานต์ครับเห็นไหมครับ มะม่วงหิมพานต์ครับ ข้างในก็มีครับ มะม่วงหิมพานต์กำลังล้นนะครับยามนี้ครับ บักจองกับกำลังดอกครับ เห็นไหมครับ ปลูกใส่สปริงเกอร์เลยครับ ประมาณ จุ่มหนึ่งกับประมาณห้าต้นครับ เห็นไหมครับ ข้างในก็มีครับ เห็นไหมครับนี่แต่ต้นบักจองเลยครับ ซุ้มนี้ก็ประมาณปลูกได้สี่ห้าปีแล้วครับ ตัวที่หมากที่ดอก ปลูกได้หกเจ็ดปีแล้วครับ น่าจะเป็นที่แรกครับที่ ดอกนะครับปลูกและดอกนะครับบ่ได้เกิดเองตามธรรมชาติครับบ่ได้เกิด ตามภูนะครับ ปลูกน้ำไร่น้ำสวนนี่ครับ เห็นบ่ครับหลายเติบครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ ฝากส่งต่อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนด้วยครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็สามนาทีกว่าแหละบ่าวสอนก็ กล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีครับ